ดูนะครับนี่คือถนนเส้นทางที่จะไปวัดอี้หมินเมี่ยวนะครับ ที่ผมมาถึงหน้าวัดอี้หมินแล้วนะครับ สถานการณ์ตรงนี้ก็โอ้โห ดูรถติดมากครับดูครับ สภาพรถ วันนี้ครับ รถติดกันแจเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเชงเม้งของชาวจีนนะครับชาวจีนส่วนใหญ่วันนี้ก็จะออกมาไหว้บรรพบุรุษกันนะครับ ซึ่งบรรพบุรุษหรือสุสานเขาแต่ละที่ก็อยู่ กระจายกันไปทั่วนะครับ ผู้คนก็เลยต้องออกมาเยอะ นี่ครับถึงแล้วครับนี่วัดอี้หมิน เมี่ยวนะครับ ตรงเนี้ยโอ้โหเป็นซุ้มประตูก็ อลังการโออามากเลยตรงนี้ ด้านข้างนี้ด้วย จะเป็นมังกรนะสีทองโอ้สวยอร่ามเลยนะครับเนี่ย มันดูด้านข้างตรงนี้อีก ด้านข้างจะเป็นซุ้มหรืออะไรไหมครับ ไปตรงนั้นก็จะเป็นมังกรอีกตัวหนึ่ง ข้างหลังก็จะเป็นหอนาฬิกาไซโก้นะครับไม่รู้ตรงหรือเปล่าเนาะผมขอดูก่อน ที่ข้างหลังผมนี่ที่เป็นลานกว้างเลยก็ที่จอดรถตรงเนี้ยปกติจะมีรถทัวร์มาลง ไม่ต่ำกว่า 3-4 คันจะจอดอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะครับนี่ ครั้งนี้มันอาจจะตรงกับวันเชงเม้ง คนเขาจะไปไหว้บรรพบุรุษกันนะครับอาจจะไม่ได้มาเที่ยวที่นี่นะครับเดี๋ยวผมตอนนี้จะเดินเข้าไปในวัดกันนะฮะ ซึ่งก็จะเดินผ่านซุ้มประตูเข้าไป ตรงนี้เลยนะเนี่ย นี่ครับ ซุ้มประตูเข้าไปเลย โอ้สวยงามมากนะครับ ผมไม่ได้ดู ความเชื่อว่าจะเข้าประตูไหนออกประตูไหนนะครับตรงนี้ผมก็แค่เดินเข้ามาตรงๆเลย ผมจะเลือกเข้าตรงนี้นะครับทางซ้ายนี่ โอ้ ด้านหน้านี่ก็มีที่จอดรถ ให้อีกด้วยนะเนี่ย ก็กว้างพอสมควรนะครับเกือบครึ่งหนึ่งของสนามฟุตบอลนะที่จอด ด้านหลังผมนี่คือซุ้มประตูที่เข้ามาเมื่อกี้นะ นี่ครับข้างในโอ้จะเป็นลานกว้างเลยเหมือน ลานกว้างในหนังเลยนะเหมือนในหนังเลย จะมีที่ปักธูป ให้ที่หนึ่งนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะครับ ไม่เหมือนทุกครั้งนะที่ผมมาตรงนี้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย โอ้โห สวยงามมากครับโอ้อลังการจริงๆตรงนี้เป็นศาลานะครับเท่าที่ผมอ่านดูใน Google นะว่าตรงนี้เป็นป้ายพระราชทานคำว่าเป่าเจิ้งนะจากราชวงศ์ชิงโดยจักรพรรดิเฉียนหลงครับ ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะอาจจะอยู่ตรงกลางข้างนั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับตอนนี้ข้างในมี กำลังไหว้อยู่นะครับ น่าจะถ่ายได้นะ โอ้โหอลังการมากเลยฮะ อ๋อตรงนี้มี ลูกศรบอกด้วยครับว่าเป็นทางออกนะครับ ว่าทางเข้าเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ผมก็ เดินไปสุ่มๆนะครับบังเอิญรูปถูกครับว่าทางเข้าจะอยู่ทางขวาและทางออกจะอยู่ทางซ้ายนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูก่อนว่ามีทางขึ้นตรงไหนบ้างว่าที่ว่าไปดูสุสานของ นักรบผู้ต่อต้านกบฏอี้หมินนะครับ ผมจะเดินออกมาด้านข้างนะครับด้านข้างขวาหรือทางทิศตะวันออกนะครับ โอ้โหมีการขาย ผลไม้ดองด้วยครับตรงนี้ เยอะแยะเลย นี่ครับ มีรูปปั้นรูปควายหรือวัวอันนี้ไม่แน่ใจนะ ทางขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปทางขวามือนี่แหละครับ โอ้เป็นลานหินนะครับ ลานหิน ทำให้เดินโอ้สะดวกมากครับ โอ้โหเข้ามาตรงนี้บรรยากาศกับที่อยู่ในลานกว้าง เมื่อกี้นี่ต่างกันคนละโยชน์เลยนะครับ มันจะเป็นต้นไม้ร่มรื่นนะครับต้นไม้ร่มรื่น โอ้นี่ไงครับนี่เป็น ต้นซากุระนะครับเนี่ย ใช่แล้วหรือที่ภาษาจีนที่นี่เขาเรียกว่าต้นอินฮัวนะ ตรงนี้เป็นต้นซากุระนะครับเนี่ยแต่ว่ามันออกใบแล้วอ่ะปกติต้นซากุระนี่จะประมาณเดือนที่แล้วเนี่ย ช่วงนี้ผมมาไม่ทันนะมาไม่ทันที่ ซากุระจะบาน โอ้โห ต้นสนครับ นี่ นี่เสียงอะไร ดูเหมือนจะเสียงเป็ดนะ เป็ดหรือนก โอ้เป็ดครับเป็ดครับโอ้เป็ดกาบๆเลยครับ นี่ครับ เป็ดจริงๆด้วย โอ้ผมนึกว่าอะไร ดูไปต่อ โอ้โหบรรยากาศร่มรื่นมากเลยข้างหลังครับ ตรงนี้จะมีต้นสนนะครับ ต้นสนที่ออกแล้วก็ยังไม่ออกแล้วก็สนามหญ้าปูพื้น ร่มรื่นมากครับ โอ้ ตรงนี้เป็นบ่อปลามังกรนะครับ โอ้บ่อปลามังกร น้ำก็ออกจากสีขุ่นๆหน่อยนะครับ สีเขียวๆเข้มๆนะ ดูไปอย่างนี้ก็โอ้โหธรรมชาติดีร่มรื่นดีนะครับ มีทางให้ขึ้นด้วย เอาขึ้นไปครับโอ้โห โอ้ ชันเอาการอยู่นะครับเนี่ย โอ้สูงจากพื้นดินจากตรงนี้นะประมาณ ไม่ต่ำกว่า4 เมตรนะครับเนี่ยตรงเนี้ย บรรยากาศร่มรื่นจริงๆครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่ โอ้มาตรงนี้มีศาลาด้วย โอ้ มีศาลาด้วยตรงนี้ ไปดู ศาลาเนี่ยโอ้โห เป็นศาลาแบบ นวัตกรรมของจีนโบราณเลยนะครับมีตัวหนังสือบอกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะผมก็ อ่านไม่ออกครับถ้าผมอ่านออกผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ร่มรื่นนะครับบรรยากาศที่นี่ ผมน่าจะมาในช่วงดอกซากุระบานนะครับแต่มาตอนนี้ มันไม่ทันแล้วนะครับมีใบขึ้นหมดแล้วนะฮะโอ้พอขึ้นมานี่ก็เจอสุสานเลยนะครับเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าใช่สุสานยี่หมินหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ เป็นที่กว้างเลยครับตรงนี้ประมาณ2 งานเต็มๆเลยนะสุสาน ทางซ้ายมือมีสุสานเล็กด้วยนะครับนะ ตรงนี้ ขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่ครับมีป้ายบอกด้วยโอ้ใช่แล้วครับตรงนี้ เป็นเป่าเจิ้นยี่หมิน และนี่ก็เป็นสุสานคนสำคัญของชาวยี่หมินเลยนะครับนี่ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเดินไป
ชาวอี้หมินนี่ปกติเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานะครับ ที่ได้รวมตัวกันขึ้นมาเพื่อต่อต้านกบฏ แล้วต่อมาได้มีการปะทะกันกับพวกกบฏ ในการปะทะกันครั้งนั้นเนี่ยทำให้ชาวยี่หมินได้สูญเสีย กำลังพลไปถึง 200 กว่านายนะครับและแล้วชาวบ้านก็ได้นำศพ ของนักรบยี่หมินมาทำเป็นสุสานไว้ที่นี่นะครับ แล้วต่อมาจักรพรรดิเฉียนหลงก็ได้มอบตราสัญลักษณ์เป่าเจิ้น ให้แก่เหล่าทหารผู้กล้ายี่หมินด้วยนะครับ
นี่ไงครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสุสานคนสำคัญเลยครับเนี่ย โอ้โห พื้นที่กว้างใหญ่มากเลยนะครับ ถือว่าเป็นทำเลที่เหมาะ แล้วก็ดีเลยนะครับเนี่ยที่ทำเลตรงเนี้ย มองออกไป ด้านล่างนะมองออกไปด้านล่าง จะเป็นเขตเลี่ยวเจียนะครับที่เห็นอยู่ไกลๆนู้น สถานีรถไฟความเร็วสูง ในเขตจังหวัดซินจูก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
แล้วก็ถัดออกไปประมาณ 2-3 กิโลเมตร ก็เป็นที่ตั้งของบริษัทในกลุ่ม TSMC Semiconductor นะครับ ซึ่งมีความสำคัญ เป็นอันดับต้นๆของไต้หวันและของโลกเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวผมจะเดินไปดูรอบๆว่า ข้างนอกนะมีอะไรบ้างนะครับ ข้างนอกนี่ ตรงนี้จะมีศาลาอีกศาลาหนึ่งครับที่เห็นเป็นหลังคาเนี่ย ก็คล้ายๆกันนะครับ มีกระรอกด้วย โอ้โหผมถ่ายไม่ทันนะครับกระรอก ขึ้นไปแล้ว โอ้โห น่ารักครับโอ้โห ไม่กลัวคนเลยนะอ้วนด้วยท้องป่องด้วย เฮ้เดี๋ยวไปต่อเลยครับ ถึงทางขึ้นนะครับทำเป็น พื้นเป็นปูนก็ไม่ใช่ก็ไม่เชิงครับแต่ว่า พื้นของเขานี่ไม่ลื่นนะครับไม่ลื่น จับรองเท้าดี นี่ครับ โอ้โห มีต้นหมากสองข้างทางด้วย โอ้โห สวยงามครับ เป็นธรรมชาติดีอะ ถือว่าเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะครับทั้งที่สถานที่แห่งนี้ก็อยู่ใจกลางเมืองนะครับ อยู่ในใจกลางเมืองมากเลย อยู่ติดกับ อยู่ห่างจากสถานีรถไฟเกาเท ประมาณไม่ถึง2 กิโลเมตรนะครับที่ตรงเนี้ย โอ้โหศาลาตรงนี้ทำเป็นดอกเห็ดบานด้วย โอ้ตรงนี้เป็นหอคอยสูงนะครับเนี่ย มีหิน กั้นข้างด้วยนะครับ โอ้ มีหินด้านข้างด้วย ด้านข้างก็โอ้สวยงามมากครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โดยจะมีฝุ่นแล้วก็ใบไม้เยอะนะครับเพราะว่าไต้หวันนี่ ลมแรงนะครับน้อยมากที่จะไม่มีลมนะครับ ลมแรงทีนี้ฝุ่นมันก็เลย เข้ามาติดนี่บ่อยๆนะครับ ครับโอ้โห
ด้านบนนี่เป็น ซีเมนต์นะครับเป็นซีเมนต์แต่อาจจะวาดลวดลายมา ให้พอดูคล้ายๆกับไม้นะครับ แน่นอนครับตรงนั้นมีตัวหนังสือ บอกถึงความสำคัญของที่นี่ด้วยนะครับ โอ้โห อากาศเย็นมากครับโอ้โห วิวตรงนี้สวยมากครับ โอ้ยมองไปเห็นไกลๆนู่นเลยฮะเนี่ย ฤดูนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะครับของไต้หวันนะครับเขาจะเรียกว่าฤดูใบไม้ผลิ คือเป็นช่วงต้นฤดูที่จะเริ่มมีการเพาะปลูกกันนะครับ โอ้โหเป็นปูนครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นไม้ไผ่ที่จริงไม่ใช่นะครับเป็นปูนนะครับเนี่ยโอ้โห เป็นปูนครับเป็นซีเมนต์เลยนะ ดูครับตรงนี้มีรอยแยกด้วยชัดเจนเลยฮะ เป็นซุ้มเฟื่องฟ้าครับ ดูจากลำต้นของเฟื่องฟ้าเลยผมว่าโอ้ อยู่มาหลายปีแน่นอนเลยครับเนี่ยลำต้นถึงใหญ่ขนาดนี้ฮะโอ้ โอ้สวยงามมากครับ โอ้โหน่ารักครับตะมุตะมิเป็นสวนไม่ค่อยใหญ่นะค่อนข้างจะแคบนะ แต่ว่ามันร่มรื่นนะครับตรงนี้เน้นที่ร่มรื่นนะครับ โอ้ตรงนี้มีใบหม่อนด้วยนะครับมีต้นใบหม่อนด้วยโอ้โหเลี้ยงใหม่ได้เลยนะครับเนี่ย โอ้ตอนนั้นมีลูกด้วย ใบหม่อนก็มีนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่เมืองไทยแต่ไม่รู้ว่าที่นี่เขาเลี้ยงไหมกันหรือเปล่านะ ใบหม่อนและผมก็ไม่รู้ว่าเขาปลูกไว้ทำอะไรด้วยนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ เผื่อมีใครรู้ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมเห็นตรงนั้นนะคือสะพานแขวนนะครับ โอ้โหดู น่ารักมากครับดูน่ารักมาก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันเลยครับ นี่ครับ โอ้โห สะพานแขวนนี่เป็นเหล็กสลึงขึงนะครับ ขึงสองข้างเลยนะ ขึงสองข้างเลยแล้วก็ยาวไกลไปถึงนู่นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เสาก็จะเป็นเสาปูนเสริมเหล็กด้วยฮะ ดูท่าทางจะแข็งแรงครับ พื้น นี่เป็นพื้นเหล็กนะฮะ โหเดินมา โอ้โห นิ่มนะครับ มันจะสายนิดๆนะครับมีเสียงแอกออกด้วยครับ นิ่มนิ่มครับนิ่มนวลดีมากเลยนะฮะโอ้โห โอ้ ข้างล่างเป็นสระน้ำครับมีปลาว่ายเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย จะดูไกลๆไปตรงศาลาตรงนั้นอ่ะ เขามีการให้อาหารปลาด้วยนะอ๋อ โอ้ ไม่น่าปลามันถึงเยอะครับมีคนมาให้อาหารด้วย ปลาเยอะนะครับ โอ้โห โอ้โหตอนผมเดินนี่สะพานก็จะ ยุบยับนะครับ <laughs> ยุบยิบเลยนะครับ <laughs> ก็ถ้าใคร กลัวความสูงก็โอ้โหได้ลุ้นเลยนะครับนี่ โอ้โห สะพานนี้ก็เพิ่งทาสีครับ สวยงามครับ โอ้ เป็นศาลาผมดูแล้วมันเหมือนคล้ายๆตำหนักครับตำหนักในราชวังของจีนนะฮะ ศิลปะคล้ายๆกันเลยนะครับเนี่ยเป็นราชวัง ตำหนักในพระราชวังครับโอ้โหสวยครับ โอ้โหน่ารักครับเล็กๆ ดูครับปลาเยอะแยะเลยตรงที่เขาให้อาหารนะโอ้โห โอ้โหเยอะนะครับ เต่าก็มีนะครับไปกินอาหาร <laughs> เขาเดินเหนื่อยแล้วก็จะมาพักที่ศาลาแห่งนี้นะครับ นี่ครับผมออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วตรงนี้ก็ มันจะมาทะลุตรงลานศาลา เปาเจิ้งอี้หมินพอดีเลยนะครับเนี่ย
对啊，看很可爱哦。还是两只像排队一样，很可爱哦。
ครับ คลิปนี้ผมก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับไว้วันหยุดถ้าผมมีโอกาสผมจะได้ออกมาถ่ายอีกแง่มุมหนึ่งที่ไม่เคย ได้เห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ครับคลิปนี้ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ